สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างครับ แฟนบอล manchesterunited นะ เกือบแย่ก็ต้องบอกว่าเกือบแย่จริงๆนะครับ เป็นเกมที่อย่างแรกเลยเนี่ยก็ต้องชมเซาท์แฮมป์ตันก่อนทีมเยือนนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเตรียมความพร้อมมาดีมาก แล้วก็เล่นงาน manchesterunited ชนิดที่เรียกว่าเจียนไปเจียนอยู่อยู่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยมันเตะกัน เก้าสิบ นาทีนะครับ ทีมเล่นดีมาตลอด แปดสิบ นาทีเนี่ยก็ยังแพ้ได้นะ หลายๆ ครั้งเนี่ยเราเห็นว่าอย่าว่าแต่ แปดสิบ นาทีเลยนะครับ บางทีมบางเกมเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเล่นดีกว่าเกือบจะเต็มเกมเรียกว่าหรือว่าเต็มเกมเลย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแพ้ก็มีเกมเมื่อวานเนี้ยก็ต้องยกเครดิตให้เซาท์แฮมป์ตันตรงนี้ก่อนว่า เล่นได้ ไม่สมกับที่อยู่อันดับสุดท้ายของตาราง แล้วก็คะแนนห่างจากโซนปลอดภัยตั้งกี่แต้มอ่ะ เจ็ดแปด แต้มนะครับ เพียงแต่ว่าผลงานก่อนหน้านี้ของเซาท์แฮมป์ตันมันก็แย่จริงๆ โดนยิงชนิดเรียกว่าเกมรับเนี่ยมันมันรั่วเหมือนอย่างเมื่อคืนเนี่ยพอเสียแล้วมันหยุดไม่อยู่เสียแล้วเหมือนทำนบพังนะครับ กว่าจะเสียประตูเนี่ยนาที แปดสิบสอง นะ แต่ว่าพอเสียปุ๊บ ปึ้งปึ้งแล้วก็จบเลยโดน สาม ลูกนะครับ ก่อนหน้านี้เซาท์แฮมป์ตัน เก้า นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับ แพ้ เจ็ด เสมอ สอง มีแค่ สอง คะแนน แล้วโดนยิงประตูชนิดที่เรียกว่าเละเทะแพ้ ห้าศูนย์ ใน สอง เกมนะ แพ้ หนึ่งห้า อีกอีก หนึ่ง เกมนะครับ ยังไม่รวมที่เสีย สอง ลูก สาม ลูก เป็นว่าเล่น เพราะนั้นเซาท์แฮมป์ตันมีปัญหาจริงๆนะ แล้วก็โอเคแหละเกมเมื่อคืนว่าเขาเล่นดี มีโอกาสที่จะได้ประตูมากกว่า หนึ่ง ลูก แต่เมื่อคุณมีโอกาสแล้วทำไม่ได้นะครับ จังหวะสุดท้ายอาจจะไม่ดีพอหรือว่าไม่แน่นอนมากพอเนี่ยลงโทษ manchesterunited ไม่ได้ ก็เท่ากับว่าคุณเปิดโอกาสให้แมนยูไนเต็ดกลับมานะครับ แล้วก็นั่นแหละใช้เวลาแบบแค่ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายของเกมเนี่ยรัว สาม ประตู แล้วก็คนที่เป็นฮีโร่ก็คืออามัดดิยาโลนะครับ อามัดก็ถือว่าเป็นความแตกต่าง แต่ว่าโอเคถ้ามองในภาพรวมเนี่ยนะครับ ผมมองว่าเกมเนี้ยตัวสำรองของ manchesterunited เนี่ยมีผลหรือว่ามีบทบาทต่อเกมทุกคนเลยทุกคนเลยนะครับ ถือว่าเปลี่ยนตัวดีนะ แม้กระทั่งอันโตนี่เนี่ยที่ลงไปแล้วมีมีมีใหม่แล้ว <laughs> เอาอีกแล้วนะครับ สร้างคอนเทนต์อีกแล้วที่ชาร์จจ่อๆ แล้วกลายเป็นเหมือนส่งบอลคืนให้แอรอนแรมสเดลเนี่ย ใน ภาพรวมของเกมของผลงานของเขาเนี่ย ก็ยังพอไปได้นะ ถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมอยู่เยอะอยู่นะครับหรือว่าแฮร์รี่แม็กควายที่เกมนี้โดน drop เป็นตัวสำรองก่อนนะครับ จะใช้คำว่า drop คงไม่ใช่ ใช้คำว่าพักดีกว่านะ แล้วก็ใช้เลนี่โยโรลงเนี่ย แม็กควายลงมาก็มีส่วนในประตู สองหนึ่ง นะ เริ่มจากที่เขาสกัดบอลตัดบอลได้ แล้วก็ฝากบอลขึ้นไปแล้วสุดท้ายไปจบที่อามัดเนี่ย หรือว่าจะเป็นคริสเตียนอีริกเซนตัวสำรองอีกคนหนึ่งก็เป็นคน assist ให้อามัดทำประตูนะครับ ได้โจโชโจชัวเซิร์กเซ่นะครับลงไปแทนฮอยลุนบทบาทต่างกันชัดเจนเลย ฮอยลุนเล่นไป ห้าสิบสาม นาทีเนี่ย เอาชนะยานเบนนาเล็กไม่ได้เลยนะครับเซอร์เซ่ลงไปเนี่ยกล้าพักบอลกล้าเลี้ยงกล้าลุย แล้วก็สร้างปัญหาให้ยานเบนนาเล็กนะครับสุดท้ายเบนนาเล็กถูกต้องถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยนะนะครับก็เนี่ยตัวสำรองเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีใช่เบนนาเล็กโดนเปลี่ยนตัวออกนาที แปดสิบสาม โทบี้คอริเยอร์นะครับลงไปแทนมานูเอลอูกาเต้ก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีในแดนกลางนะเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยตัวสำรองห้าคนมีบทบาทกับเกมหมดเลยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ต้องเรียกว่าให้คะแนนสุดๆกับความพิเศษของอามัดดิยาโลอามัดเนี่ยเกมเนี้ยไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากเพราะว่าเกมของแมนยูไนเต็ดไม่ดี ต่อบอลได้ไม่เยอะก็เสียบอลผ่านบอลได้ไม่แม่นโดนตัดหรือว่าจังหวะจับบอลแรกเนี่ยโดนแย่งบอลสองบ่อยมากนะครับเหมือนผู้เล่นซาแธมป์ตันเนี่ยจะเตรียมความพร้อมมาตรงนี้ว่านักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยเล่นมากจังหวะพอจับบอลไม่จ่ายเนี่ยพอจะแตะบอลเลี้ยงเนี่ย เขาเข้าถึงแล้วแย่งเลยตรงเนี้ยเสียบอลหลายครั้งเกมมันเลยไม่ไม่ประติดประต่อบอลมันไปไม่ถึงข้างหน้านะครับฮอยลุนก็เก็บบอลไม่ได้เอาชนะยานเบสเนเล็กไม่ได้อามัดที่โดนตัดออกไปเอ่อเกมนี้อามัดต้องฉีกไปเล่นวิงแบ็กฝั่งขวานะครับ ดาโลเนี่ยแบนพอเดียโกดาโลแบนก็ต้องปรับนิดนึงนะก็โยกเอานูแซมัสลาวีเนี่ยข้ามไปเล่นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาให้เป็นอามัดเดียโลเล่นแทนดาโลนะครับแล้วก็ใช้กานาโชกับบรูโน่เล่นเบอร์สิบ สองคนแล้วก็ข้างหน้าตัวเป้าเป็นฮอยลุน คู่กองกลางยังเป็นคอบบี้เมนูกับมาเนลอูกาเต้กองหลังอย่างที่บอกครับปรับก็คือพักแม็กควายก่อนนะครับแล้วก็ใช้เลอร์นี่โยโรลงสนามก็เลยขยับมาไตเดลิกเข้ามาเล่น ตัวกลางก็ ฝั่งซ้ายก็เป็นลิซันโดมาติเนสก็เป็นเกมที่ไม่ดีเลยสำหรับเลอร์นี่โยโรนะเกมนี้โดนเผาทั้งเกมเลยก็น่าเห็นใจเขาเพราะว่าตัวที่เขาไปชนด้วยเนี่ยคามาซูเลมาน่าเนี่ยโอ้โหเล่นดีจริงๆก็คือซัมตัน เล่นดีบอลไปถึงซูเลมาน่าก็เหมือนจี้ใส่จี้ใส่ทิ้งไปที่ฝั่งนั้นเพราะว่าซูเลมาน่ามีความเร็วแล้วคล่องแล้วเกมนี้เล่น top form มากนะครับกระชากหายกระชากหายตลอดโยโรเอาไม่อยู่ส่วนไซมตันเองเนี่ยไม่ชนะมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะเกมนั้นเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเก้านัดแพ้ไปเจ็ดอันนี้มันยังไม่ได้รวมรายการอื่นนะนี่พรีเมียร์ลีกล้วนๆนะครับเกมรับก็รั่วเกมเนี้ยก็ฝากความหวังไว้ที่ตัวรุกนอกจากซูเลมาน่าก็มีไทเลอร์ดิบลิงอีกคนหนึ่งนะแล้วมีมาติอุสแฟร์นันเดสเนี่ยเป็นตัวปั้นเกมที่เหลือเนี่ยก็เล่นแบบ เกมให้มันแน่นรัดกุมแล้วก็กระชับพื้นที่ให้ดีนะครับกองหลังเนี่ยเป็นเจมส์บรีเป็นแยนเบนเนเล็กแล้วก็เทเลอร์ฮาวูดเบลลิส เซนเตอร์แบ็กสามคนนะวิงแบ็กซ้ายขวาฝั่งซ้ายคายวอลเกอร์ปีเตอร์สฝั่งขวาก็นักเตะญี่ปุ่นนะครับยูกินาริสกานาวะอาสกาวาระ ผู้รักษาประตูเป็นแอรอนแรมสเดล เพียงแต่ว่าไซแธมป์ตันเนี่ยไม่ได้มาเล่นแบบ รับ ต่ำไม่ใช่เลยกลายเป็นว่ากล้าแลกกล้าบุกแล้วก็กดดันใส่ manchesterunited ไม่ให้ตั้งเกมง่ายๆจริงๆช่วงแรกๆก็ถือว่าแมนยูไนเต็ดเริ่มต้นดีนะมี เรียกว่าครองบอลได้แล้วก็มีความเข้มข้นอยู่พอสมควรแต่ว่าเล่นไปเล่นมาคลายความเข้มข้นลงไปเองนะครับเซาแธมป์ตันก็ดูจะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆได้บอลมากขึ้นได้เล่นกับบอลมากขึ้นแย่งบอลแมนยูไนเต็ดได้นะครับเอ๊ะเล่นไปเล่นมามันมันเท่าเท่ากันละแล้วเล่นไปเล่นมาอีกสักพักกลายเป็นว่าเซาแธมป์ตันดูดีกว่านะครับดูเข้าถึงบอลแย่งบอลได้จังหวะปะทะดวลกันเนี่ยเซาแธมป์ตันชนะหลายครั้งนะครับแล้วที่สำคัญคือบีบกดขึ้นไปด้านหน้าหน้าเขตโทษของแมนยูไนเต็ดเนี่ยตั้งเกมไม่ได้เลย นะครึ่งแรกเนี่ยมันน่าจะจบที่ ศูนย์ศูนย์ น่ะแบบที่ยูไนเต็ดทำอะไรไม่ได้ปรากฏว่ามันหนักกว่านั้นอีกครับเพราะว่าไปเสียลูกเตะมุมแล้วเตะมุมแรกของเซาแธมป์ตันเลยในเกมเป็นประตูเลยนะครับแมนยูไนเต็ดเสียเสียประตูจากลูกเตะมุมอีกแล้วนะก็โยนมาแล้วดริบบิ้งได้มงมงเช็ดไปโดนอูกาเต้เข้าง่ายๆเสียง่ายๆก็คงจะทำให้แฟนบอลยูไนเต็ดอึดหงุดหงิดพอสมควรน่ะนะครับแล้วเซาแธมป์ตันเกือบจะนำ สองศูนย์ ตอนก่อนพักครึ่งด้วยซ้ำนะครับนาที สี่สิบห้า เนี่ยเดบลิงได้ตั้งป้อมยิงเน้นๆเลยแต่ว่าโอนาน่าเซฟได้อย่างน้อยๆโอนาน่าก็ยังมีการป้องกันที่มันสำคัญนะครับช่วยให้ทีมไม่ตามหลังไกลไปกว่านี้จบครึ่งแรกในแมนยูไนเต็ดตาม ศูนย์หนึ่ง นะแฟนบอลโฮนะครับแต่แต่เซาแธมป์ตันมาดีจริงมีพื้นที่ว่างให้เขาเนี่ยเขากล้าเลี้ยงทะลุใส่เลยแล้วก็โดยเฉพาะซูเลมาน่าเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับกล้าเลี้ยงกล้าลุยเข้าใส่พื้นที่ถ้ามีข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงไหนเนี่ยครับกองกลางถ้าเห็นข้างหน้าว่างเขาจี้บอล จี้บอลทะลุใส่เลย แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าเน้นเน้นทางปีกซ้ายเนี่ยจัดการกับโยโรได้นะครับก็ถึงตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนจะเข้าอีรอบเดิมว่าอ้าว manchesterunited อุตส่าห์ดีขึ้นก่อนหน้านี้แพ้เกมศูนย์ในพรีเมียร์ลีกมาสามนัดติดแล้วก็มาเด้งขึ้นมาชนะเสมอลิเวอร์พูลได้แล้วก็ชนะอาร์เซนอลได้ใน เอฟ เอ คัพเนี่ยดูจะกลับมาสร้างความคึกคักละเอ๊ะพอจบครึ่งแรกทำไมเป็นแบบนี้เข้าอีหลอบเดิมหรือเปล่านะครับทีนี้เนี่ยรูเบนอโมริงก็ไม่อยู่เฉยนะช่วงพักครึ่งเขาเปลี่ยนตัวเลยนะครับถอดคอบบี้เมนูออกส่งอันโตนี่ลงไปนะส่งอันโตนี่ลงไปก็ขึ้นไปเล่นเป็นเบอร์สิบคู่กับกานาโชถอยบรูโน่ลงมาเล่นตัวต่ำยืนกับอูกาเต้ก็มีจังหวะคือแค่นาทีแรกเนี่ยอันโตนี่ก็ได้ยิงเลยนะครับบรูโน่ไหลเข้าช่องอันโตนี่ได้ยิงแต่ว่าไปติดเซฟของแอรอนแรมสเดลนะครับแต่ว่าเกมมันไม่ได้ว่าดีขึ้นแบบทันตาเห็นนะเพราะไซมตันก็ยังเล่นได้ดีปักหลักมีสติมีสมาธิแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับซูเลมาน่าเผาโยโรตลอดทั้งเกมได้บอลจับกระชากดึงจังหวะแตะกระชากหนี speed ไป มันสู้กันไม่ได้ในในจังหวะส sprint น่ะนะครับทีนี้นาทีห้าสิบสามเนี่ยอโมรินก็เปลี่ยนคนที่สองกับสามนะถอดฮอยลุนออกส่งเซิร์กเซ่ลงไปถอดอูกาเต้ออกส่งโทบี้คอริเออร์ลงไปเกมถามว่าดีขึ้นไหมก็ฮอยลุน ฮอยลุนเนี่ยแทบไม่ได้แทบไม่ได้ทำอะไรเลย คือบทบาทน้อยมากนะครับเซิร์กเซ่ลงไปเนี่ยยังมีจังหวะเก็บบอลพลิกพาบอลทำได้ดีกว่าอ่ะถ้าจะมองว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้นไหมตรงเนี้ยผมมองว่าทำได้ดีกว่าก็คือแดนน่าเนี่ยเก็บบอลได้ มีอะไรให้เห็นแต่เกมยังไม่ได้พลิกกลับมาเหนือกว่ายังเสียบอลง่ายโดนแย่งบอลง่ายเหมือนเดิมบอลแรกอย่างที่บอกครับจับบอลแรกแล้วโดนเบียดแย่งชิงเหลี่ยมแย่งเนี่ยหลายครั้งยังมีอยู่แต่นี่นาทีหกสิบเก้าเออนาทีห้าสิบเก้าเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็ได้โอกาสทอง <laughs> อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นมีมอีกแล้วนะครับอันโตนี่ชาร์จจ่อๆเป็นจังหวะหลุดขึ้นมาทางซ้ายแล้วการนาโชเปิดเนี่ยอันโตนี่ชาร์จจ่อๆเลยมันต้องเข้าแล้วล่ะลูกนั้นน่ะไปโดนผิดเหลี่ยมครับกลายเป็นบอลค่อยๆกลิ้งเข้ามือแรมสเดลโดนล้ออีกแล้วอันโตนี่ผมนะก็โอกาสเนี่ยถึงนาทีเกือบเกือบนาทีเจ็ดสิบเนี่ยโอกาสมันใกล้เคียงก็คือแมนยูไนเต็ดได้ยิงสิบห้าครั้งตรงกรอบสาม เซาแธมป์ตันได้ยิงสิบเอ็ดครั้งตรงกรอบห้านี่ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เหนือกว่านะครับแต่ว่าเนี่ยพอเข้าสู่ช่วงยี่สิบนาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับแมนยูไนเต็ดก็เริ่มเริ่มที่จะมีโอกาสมากขึ้นในขณะเดียวกันเซาแธมป์ตันก็มีโอกาสที่จะยิงประตูที่สองเหมือนกันคือเกมมันเหมือนจะเปิดขึ้นคือสุดท้ายคู่นี้มันไปจบที่โอกาสยิงแมนยูไนเต็ดเนี่ยจากสิบห้าครั้งเพิ่มเป็นยี่สิบสามครั้งนะในช่วงยี่สิบนาทีสุดท้ายเนี่ยแล้วก็จากยิงตรงกรอบสามครั้งเนี่ย เพิ่มเป็นเก้าครั้งยิงตรงกรอบเพิ่มอีกหกครั้งอ่ะในช่วงยี่สิบนาทีสุดท้ายเนี่ย คือเกมมันดูมีคุณภาพขึ้นขณะที่เซาแธมป์ตันเนี่ยช่วงยี่สิบนาทีสุดท้ายได้ยิงเพิ่มอีกแค่สองครั้งเท่านั้นเองแต่ว่าเป็นความหวาดเสียวนะมีมีลูกหวาดเสียวอยู่ทีเนี้ย ก็พอเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยเหมือนแมนยูไนเต็ดก็ ไม่มีอะไรต้องเสียละ ก็พยายามเร่งเกมเซาแธมป์ตันเองถึงตอนนั้นเนี่ยก็อยากจะรักษาสกอร์แล้วก็ขณะเดียวกันก็ยังมีตัวอันตรายข้างหน้าเนี่ยให้ฝากแต่ว่าบอลเนี่ยมันเริ่มเป็นของแมนยูไนเต็ดมากขึ้นเรื่อยๆเซิร์กเซ่มีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆบอลไปอยู่ที่เขาบ่อยขึ้นนะเล่นได้ตลอดละได้บอลมั่นใจเล่นพลิกปากแปะให้ มีจังหวะเสียบ้างไม่ไม่เป็นไรนิดนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ถือว่าเป็น เป็นตัวสำคัญใน ในในตำแหน่งที่เขาต้องมีตัวไปพักบอลนะครับเขาขยับลงมาพักบอลแล้วก็วิ่งการวิ่งของเซิร์กเซ่ผมว่าเขายังวิ่งได้สวยแล้วนาทีแปดสิบสองเนี่ยประตูตีเสมอก็มานะครับจากอามัดนะก็เป็นจังหวะที่เซิร์กเซ่ไหลให้แล้วก็อามัดได้สเต็ปทางขวาเนี่ยแล้วก็ยิงยิงไปติดติดบล็อกแต่ว่ามาเข้าทางเขาก็ยิงจิ้มเสาแรกเข้าไปเนี่ยตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง พอตีเสมอปุ๊บเนี่ยมันเหมือนทำนบของเซาแธมป์ตันพังอ่ะมันเหมือนแกว่งมันก็เหมือนหลายๆเกมที่ผ่านมาพอตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แมนยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวทันทีเลยนะครับเน้นเกมรุกขึ้นไปอีกถอดโยโร่ออกใส่แม็กควายลงไปคือก็ถึงตรงนั้นก็เสี่ยงมาเยอะละเสี่ยงมาแปดสิบสามนาทีละโยโร่เดี๋ยวไปแก้ตัวเกมอื่นใส่แม็กควายลงมานะครับเพิ่มความแน่นแล้วก็ ขยับในเรื่องเกมรุกมากขึ้นถอดมาสลาวีออกขณะที่เซาแธมป์ตันเขามีส่งตัวรุกมาขู่เหมือนกันอารันอาร์มซองลงมาพอลโอนัวชูลงมาแต่ว่าโมเมนตัมหลังตีเสมอเนี่ยมันเป็นของแมนยูเต็ดหมดแล้วเสียงเชียร์มันก็ปลุกเราเร่งเราเกมนี้เหมือนแมนยูเต็ดต้องการแค่สิบนาทีพอโชว์สิบนาทีนะครับเหมือนหัวหน้าคณะตลกอะมาทีหลังขึ้นทีหลัง นาทีเก้าสิบนะครับประตู สองหนึ่ง ก็มาเป็นประตูสำคัญนะก็อย่างที่บอกว่าเริ่มจากจังหวะสกัดบอลของแม็กควายนี่แหละในแดนหลัง แล้วสุดท้ายบอลมันก็ เคลื่อนไปข้างหน้า ไปที่อามัดอามัดฝากให้อีริกเซนแล้วตัวเองวิ่งคือฝากปุ๊บวิ่งเลยวิ่งเข้าช่องเลยแล้วอีริกเซนเนี่ยก็ตักบอลจังหวะเดียวเลยนะครับแล้วน้ำหนักบอลของอีริกเซนนี่ยอดเยี่ยมก็ถ้าใช้งานนักเตะอย่างอีริกเซนได้แบบอย่างเหมาะสมอ่ะมันก็ได้ประโยชน์จากเขาเยอะนะครับอีริกเซนอาจจะไม่เหมาะกับการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่ว่าลงมาอย่างเนี้ยปล่อยบอลคายบอลทีเดียวมันเป็นประตูได้แล้วลูกนั้นเขาตักบอลเข้าไปเนี่ยข้ามหัวกองหลังแล้วมันก็ไปลงที่อามัด ที่วิ่งเข้าไปก็เป็นการชิ่ง หนึ่งสอง กันแล้วก็ล้มตัวยิงนะครับลูกนี้ยิงซ้ายก็สวยนะ สองหนึ่ง และเนี่ยครับสำรองของอโมริงได้ผลทุกคนนะครับ แล้วก็สุดท้ายอามัดก็เป็นความขยันของเขา ก็ทำแฮตทริก นะก็เป็นจังหวะนาทีเก้าสิบสี่เนี่ยก็ความผิดพลาดเซาแธมป์ตันก็พยายามจะสร้างเกมขึ้นมาต่อบอลแล้วก็แอรอนแรมสเดลรับบอลจากเพื่อนมาก็ไหลให้กับฮาบูดเบลลิสแต่ว่าฮาบูดเบลลิสเนี่ยจับบอลยาวไปหน่อยพอจับบอลยาวไปอามัดก็จ้องอยู่แล้วแล้วนี่คือความเก่งของอามัดอยู่แล้วเขาขยันแล้วเขาเร็วแล้วเขาทำแบบนี้ได้หลายครั้งก็คือ วิ่งไล่เข้าไปกดดันเนี่ย ทำได้หลายครั้งนะครับ บางครั้งก็ได้ประตูคราวนี้ได้ประตู ก็วิ่งจี้เข้าไปแล้วแย่งแล้วก็ยิงโล่งๆก็น่าเห็นใจซัมตันนะคือเล่นดีผมว่าเล่นดีมากเลยอะนะแต่ความไม่เด็ดขาดกับ เกมรับที่ที่พอโดนแล้วมันรั่วเนี่ยมันก็ ทำให้พวกเขาแพ้อีกแล้วนะครับส่วน manchesterunited ก็ได้กำลังใจมาเยอะเลยโหเกมนี้ต้องบอกว่าอามัดโชเป็นฮีโร่แต่ขณะเดียวกันก็ถือว่าแสดง character ออกมาให้เห็นนะครับเลือดนักสู้ไม่ยอมแพ้ นะก็น่าจะทำให้แฟนบอล manchesterunited เนี่ยกระชุ่มกระชวยได้เยอะเลยนะครับในวันทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ โอ้โหเปิดมาวันศุกร์นึกว่าเอาแล้วเตรียมลางานแล้ว <laughs> สักประมาณตีสี่ครึ่งเนี่ยเตรียมกันแล้วเตรียมลางานกันแล้วเออเอาไงดีวะเนี่ย ไปทำงานดีไหมเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปต้องปิดโซเชียลแล้วนะครับก็ทำได้เพราะนั้นแมนยูไนเต็ดสามนัด มีสไตล์ทั้งนั้นเลยนะครับเสมอลิเวอร์พูลได้น็อกอาร์เซนอลตกรอบ เอฟ เอ คัพได้แล้วก็เนี่ยเกมเนี้ยแซงกลับมาชนะ ยอดเยี่ยมนะฮะ เดี๋ยวเกมต่อไปเนี่ยก็จะเจอกับไบรตันวันอาทิตย์นี้เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ด ส่วนเซาแธมป์ตันเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เป็นงานที่อันตรายสุดๆ ยินดีด้วยอีกครั้งนะสำหรับ สาม คะแนนของ manchesterunited นะครับ ขณะที่เซาแธมป์ตันถ้าเล่นแบบนี้ได้ทุกเกมเนี่ย ผมว่าก็มีลุ้นแหละนะครับ ต้องขัดเกลาในเรื่องความเฉียบขาดในจังหวะสุดท้ายอยู่นะครับ แต่ว่าการตอบสนองปฏิกิริยาในการเล่นเนี่ยก็โอเคแสดงให้เห็นว่ามุ่งมั่นนะอ่ะโอเควันนี้ เท่านี้นะครับ แฟนบอลแมนยูไนเต็ดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าแฟนบอลทีมอื่นๆนะอ่าพวกพี่ๆน้องๆ ทั้งหลายเนี่ยแม่นิดเดียวอะไรแบบเนี้ยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สนุกสนุกถ้าจะบลัฟกันก็บลัฟกันสนุกสนุกนะครับอ่าอย่าไปซีเรียสจริงจังอะไรกันมาก โอเค เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มาเจอกัน อีกครั้งหนึ่งจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ